อันนี้ก็คือครุฑนี่แหละค่ะนะคะครุฑที่พูดถึงเมื่อกี้ครุฑ1 บาทครุฑบาท17นะคะครุฑบาท17ที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะคะครุฑบาท17รับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทเนี่ยค่ะ1 บาทขายได้20เลยนะคะทุกคน นะหน้าเหรียญคือ1 บาทนะคะ มีเหรียญนี่แหละค่ะที่มีราคากว่าเหรียญอื่นๆเขานะคะในบรรดาเหรียญ1 บาททั่วไปเหรียญ1 บาททั้งหมดนะคะก็จะมี เหรียญ ครุฑนี่แหละค่ะที่เป็นราคานะคะเหรียญอื่นๆเขา เหรียญอื่นๆเขาไม่เป็นราคา อย่างบาทอะไรนะตราแผ่นดินบาทวัดบาทหงส์เขาราคาไม่สูงนะคะครุฑเนี่ยค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะครุฑบาท17รับซื้อ20 บาทค่ะ